โอ้แล้วข้างบนน่ะมันพวงใหญ่ใหญ่อะ
อันนี้นะมันห้า มันห้าเดือนกับห้าวัน
ครับ
แล้วเดี๋ยวคุณไปดูอีกแปลงหนึ่งที่เรายังไม่ได้ฉีด เอ็กซ์ แอล จะฉีดพรุ่งนี้
อืม
อันโน้นระยะห่างกับการแต่ผิวมันจะผิดกัน เด็ดลูกไปเทียบได้เลย
อันนี้ฉีดไปกี่วันแล้วนะ
ฉีดได้เจ็ดเจ็ดวัน อันนี้จะไปเก็บเอาประมาณเดือน ตุลาปลายเดือนค่ะ
อ๋อตุลาปลายเดือน
น่าจะวันที่ยี่สิบเศษ
อันนี้เจ็ดตุลาปลายเดือน
พี่ออสฉีดไปกี่รอบแล้ว
ตอนตอน ผสมเกสรรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อันนี้คือฉีดรอบสอง
อืม
ของของของฤดูกาลนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปฉีดอีกอีกช่วงใกล้เก็บอีกอาจจะเป็นถึงสองรอบเพราะว่าเราดูจาก
ครับ
อันนั้นฉีดตอนดอกอย่างเดียว
อ่าดูจากผิวดูจาก
เหมือนกัน
อะไรหลาย ๆ อย่าง
อ่าครับ
เพราะว่าทุกปีที่เราฉีดเราก็ฉีดห้าเดือนแต่เราไม่เคยสังเกตขนาดว่า มันมีแปลงใกล้เคียงให้เราดูว่าเออเราฉีดแค่ผิดกันแค่เจ็ดวันนะสิบวันอะไรเราไม่มีลำไยให้เปรียบเทียบแต่ละแปลงไง
ครับ
แต่นี้นี่มันมีมันมีแปลงเปรียบเทียบ จะฉีดประมาณหกเดือนก็เท่ากับจะฉีดยาฮอร์โมนปกติอยู่สองสองรอบ จะไปฉีดหกเดือนหกเดือนแล้วก็หกเดือนแล้วก็ช่วงเก็บอีกอาจจะฉีดสองรอบงวดนี้
อืมอืม
ทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้ยหักทิ้งหมดแล้ว <laughs> เนี่ยเจ๊ดำ
เพราะว่าพวกนี้มันยังไม่ได้ราคาเดี๋ยวต้องมาแต่งใหม่
นี่เจษดาไม่กล้าหักอย่างนี้แล้วเนี่ย เนี่ย
แค่นั้นก็เลี้ยงไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
ยังไงก็เลี้ยงไม่ไหวอะค่ะมันต้องมีการตกแต่งทิ้งอีก
โอ้โห
ผิวเหมือนโน่นไหม
ไม่
ทางทางนู้นจะสว่างกว่าเนาะ
อันนู้นสว่างกว่า
ใช่ค่ะแต่โดนอายุมากกว่าอันนี้ผิวจะไม่เหมือนนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา
แต่อายุมันน้อยกว่าใช่ไหมพี่ออส
อายุน้อยกว่าสิบสามวันค่ะ
น้อยกว่าสิบสามวัน
อ๋อ
อายุน้อยกว่าสิบสาม
อันนี้วันที่เท่าไหร่
เพราะอายุมันน้อยกว่ามันยังไม่ได้ห้าเดือนเราก็เลยไม่ยังไม่ฉีด
วันนี้วันที่เท่าไหร่
อ่าครับ
ฮะ
อันนี้สิบล่ามที่เท่าไหร่
อันนี้ได้วันที่สิบสามเมษา
สิบสาม
อันนี้ผ่าดอกกี่ครั้งฉีดในเป็นลูกแล้วกี่ครั้งครับ
อ่า อันนี้อันนี้ผ่าดอกตอนดอกบานสองครั้งค่ะ
ครับ
ลูกมันใส่จะงวดหน้า
แล้ว แล้วก็ไอเนี้ยที่เราที่เราจะฉีดยางวดเนี้ยก็คือจะฉีดพรุ่งนี้ค่ะฉีด เอ็กซ์ แอล พรุ่งนี้
ฮะ
เพราะว่าลำไยมันมันมันเกือบเกือบห้าเดือนละ
อืม
อยู่ในห้าเดือนเราก็จะช่วยสร้างเปลือกสร้างอะไรมันได้หลายอย่าง
ครับ
เนี่ยค่ะฉีดผ่าดอกสองรอบเลยค่ะดูคุณดูดูมันติดขนาดเนี้ย
ติดดีจังเลยเนาะ
คนแถวเนี้ยเขาก็มาถามกันก็ไปซื้อกันหลายเจ้า
ค่ะ เหรอ <laughs>
ถามเจ๊เจ๊ฉีดอะไรอะบอกฉีดฉีด
มันติดดีจริงๆอ่ะ
เอ็กซ์ แอล เขาบอกเป็นยังไงก็บอกแกไปดูเหอะเป็นเป็นสารชีวภาพฉันก็บอกไม่ถูกหรอกก็บอกงี้แหละมันมียี่ห้อของมันอย่างนี้ฉันก็ซื้อมาใช้
<laughs> อุ้ย
มันเอาลูกไม่ไหวค่ะ
ลูกฉีกออกหมดเลยอ่ะเอาออกหมดเลยอ่ะ
ต้นต้นมันเล็กไงคุณวิ
ทำไมอ่ะ
ต้นมันเล็กมันเอาลูกไม่ไหวค่ะมันเอาลูกเลี้ยงลูกไม่ไหว
ฮะ โอ้
ยังไงก็เลี้ยงลูกไม่ไหวเพราะว่ามันดกมาก
เสียดายอ่ะ เสียดายอ่ะ
คุณไม่ต้องดูมากหรอกคุณดูพวงหนึ่งเนี่ยนี่ก็เท่าไหร่ละ
โอ้ ใช่
ถ้าเราไม่เอาออกอ่ะมันจะมันจะเลี้ยงลูกไม่ไหว
มันจะได้ลูกใหญ่ๆเนาะ
แต่ใบมันเขียวใบมันเข้มดี
เขียวอืม
ปีที่แล้วมันได้ยี่สิบห้าตันมันโทรมก็เลยว่า
นั่นเอา เอ็กซ์แอล
บำรุงมัน
ช่วย
อันนี้ลองแปลงแรก
ผสม สะสมอาหาร
อันนี้ลองแปลงแรก
บำรุง
พี่ออสเอา เอ็กซ์ แอล Kidney มาใช้ตั้งแต่ช่วงไหน
ไม่แพงไม่แพง
อ่ามาใช้ตั้งแต่ช่วง
ครั้งแรก
บำรุง
บำรุงต้น
บำรุงต้น
ปรุงต้น
ฉีดสองรอบ
อ๋อ
แล้วก็มาฉีดสะสมอาหารก่อนราดสองรอบติดติดกัน
ครับ
อ่าแล้วก็มาฉีดผ่าดอกเนี่ยแล้วรอบหนึ่ง
อืม
อ่า นี้ลำไยแปลงนี้มันโทรมมากเราก็กะว่าเราจะไม่ทำหรอกแล้วคุณดูดิโอ้โหมันออกแบบเก้าสิบเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เดินไปดูข้างหลังได้เลย
คุ้มนะเจ๊ออ
ฮะ
ฮะ
สคุ้มนะ
หูดอกสุดยอด
คุ้ม
เรียกว่าออกเยอะมากนะครับ
คุ้มนะ
ค่ะดอกดอกดีมากตอนนี้ปีที่แล้วโซมโซมมาคุณมันยังขึ้นมาได้เลยดอกดูดอกเต็มเลยอ่ะ
อืม
คุ้มนะ
แล้วช่อดอกดูสิทั้งยาวทั้งอวบดูก้านนะเนี่ย เนี่ย
ฮะ
ดูก้านมันเนี่ยทั้งยาวทั้งอวบเนี่ยแล้วก็ติดเนี่ยดูติดลูกเขียวอือเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยลูกติดไหม
อ่า ครับ
เอามั่งดิเอามั่งดิ
เอาสิ ตอนนี้เราบำรุงลูกตั้งแต่
เนี่ยดูก้าน ก้านมัน
ดู
ลูก
ครับ
ทุกอย่างนะ
ตอนนี้ยันเก็บเกี่ยวเลยล่ะค่ะ
อันนี้ลองลอง อันนี้คือ
ละมุดละมุดอะไรนะละมุดละมุดปลาทะเล
ลองแปลงแรกที่ลองเอามาใช้บำรุงต้นเพราะว่าเราไม่เคย
อืม
ไม่ปลูกมาทั้ง
ใช้
ครับ
แต่ทีนี้มันก็ได้ผลนะคะ
ก็ถือว่าโอเคอะเนาะ
ค่ะความยับแล้วได้ผลเลยแหละ
ครับ
จริงดิ
พอดูช่อคุณดูช่อดิบางช่อนี่
ช่อใหญ่อ้วนมากครับอืม
ดูก้านนี่เนี่ยคุณดูเนี่ย งามมาก
ครับ
ทั้งใหญ่ทั้งนั่นเลยอ่ะ ก็สวยมากเลยอ่ะ
มันไปซื้อจากไหนวะละมุดอะ
นี่ ถ้าจะให้คุณคุณดูแปลงข้างเคียงนะ
เป็นไง
ถ้าคุณไปดูคุณจะบอกว่าผีหลอกเลยอ่ะ
พี่ นี่ดอกอะ พี่กันไกลใช่ไหม
ต้นหนึ่งมันนับช่อได้เลยอ่ะว่ามันมีกี่ช่อ ทั้งๆที่ลำไยของเขากับของเราเนี่ยมัน รุ่นใกล้เคียงกัน
อืม
แต่คนไม่มีบุญอะมองไม่เห็นความงามใส่ไปซึ่งๆงั้นๆเนี่ยหนูว่านะประมาณนี้แหละ
โหติดขนาดนี้นะเนี่ย
แต่คนมีบุญแต่คนมีบุญเนี่ยพอมันออกผลมาแล้วเออเราทำไปเนี่ยมันคุ้ม
แล้วช่อมันอวบมันสมบูรณ์ทั้งๆที่
แล้วไงพี่ดำ
เนี่ย
จริงๆอะมันต้นมันโทรมมันไม่น่าจะขึ้นได้ขนาดนี้อันนี้เนี่ยเนี่ยนี่เราก็ลูกเขียวแล้วนี่นี่ก็ดอกแรก
เนี่ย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 มันซุกมันซุก
ครับ
แล้วค่ะ
อ่า
แล้วได้หลายดอกเข้าไปอีกอะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นร้อยเป็นร้อย
ช่ออย่างเงี้ย โอ้โหดูดิ โอ้โห
เขาก็บอกนั่นหนูลำไยเราเนี่ยมันมาได้ยังไงเนี่ยเขาว่าเออเออเออ
อืม
ก็โกหกเขาไปแหละแต่จริงๆอ่ะลักฉีด
รักใส่
ลักฉีดออกมาทีละลังทีละสองลัง
โอ้โหมันคุ้มมันคุ้มใช้ยังไงมันก็คุ้มมันออกแบบเนี้ย
อีต้นเนี้ยปีที่แล้วก็โซมโซมมันก็ออกดูปีนี้มันก็โซมโซมมันก็ออก
น่ะดูดินะดูมันออกดิโหแล้วอยู่ออกดูดิ
แล้วคุณดูตามช่องดิมันสุดหัวสุดท้ายดอกขาวครึบเลย
หมดเลย